สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครับผมจะมารีวิวนะครับไฟหน้าผากครับ เป็นแบรนด์ A&TK ตัวนี้ครับผมเป็น Japan Design ครับ มันดียังไงทำไมผมต้องรีวิว เข้ามาดูกันใกล้ๆเลยครับเพื่อนๆครับ มาดูที่กล่อง packaging ของเขาเลยนะครับ ก็ไม่เสียชื่อคำว่า Japan Design ครับ ดูหรูหราหมาเห่า ดูผมจะแกะให้ดูเลยนะครับ โอเค นี่ครับ การ packaging ไม่ต้องห่วง ข้างในนะครับ ก็จะมีครับผมมีเป็นสายชาร์จ แล้วก็คู่มือการใช้งานครับ อันนี้เรามาดูกันตรงที่ ตัวสินค้าเลยนะครับผมมาดูกันที่ตัวสินค้าเลยครับ ผมขอรีวิวจากเริ่มจากสายเลยนะ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าสายเขานุ่มมากครับ ยืดได้ดี อันนี้คือบอกเลยว่าเป็นยางยืดอย่างดี สัมผัสคือรู้เลยครับ สวยงามครับ สวยงาม ดูมีเกรดนะฮะมีระดับ อ่ะ ผมขออนุญาตแกะออกเลยเนาะโอเค เพื่อนๆครับสำหรับตัวนี้นะครับ ความสว่างอยู่ที่ 240 ลูเมนนะครับผมใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 3.7 โวลต์ครับ 1,200 มิลลิแอมป์ครับผม และก็ที่สำคัญนะครับ มีระบบการทำงานในการสั่งการแบบใช้มือโบกเปิดปิดได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะป้องกันว่าจะสั่งการกันยังไงนะครับ เพื่อนๆดูตรงนี้ก่อนนะ ผมให้ดูเปิดปิดเห็นไหมครับข้างหลังจะมีการสกรีนแบนพลาสติกดีมากครับ เป็นเกรด A แน่นอนครับ ABS เกรด A เขาบอกว่ารองรับการกระแทกนะครับ หล่นได้ 1 เมตร 2 เมตรได้สบายเลยครับผม มาดูที่ปุ่มครับ นี่คือปุ่มเปิดปิดนะครับเพื่อนๆ เปิด step แรกครับผม อันนี้เป็นแสงเต็มนะครับ step ที่ 2 แสงจะเบาลง drop ลงครับผม step ที่ 3 เป็นไฟกระพริบครับ นอกจากนั้นมันจะมีไฟส่องสว่างไฟส่องตอนกลางคืนเป็นไฟ LED สีแดงนะครับ แต่ว่าต้องเปิดตอนกลางคืนนะ ผมจะลองทดสอบให้ดูนะครับเพื่อนๆ มันต้องให้เป็นตอนมืดนะครับ นี่ฮะ ไฟ LED มันจะติดขึ้นมาเห็นไหมครับ ไฟ LED สีแดงจะติดขึ้นมานะครับผม และก็นะครับมาดูการสั่งการโดยการใช้ปุ่ม การสั่งการการเคลื่อนไหวนะครับ นี่ก็คือปุ่มนี้ครับ จิ้มปุ่มนี้ไปนะครับ มันจะเป็นสีฟ้าๆขึ้นเห็นไหมครับเพื่อนๆ สีฟ้าๆขึ้นนี่คือเขาพร้อมที่จะให้เปิดไฟไว้ก่อนก็ได้ครับ พอกดปุ่มฟ้าๆเขาพร้อมที่ให้เราสั่งการโดยการใช้การเคลื่อนไหวแบบไหนครับ แบบนี้ไง ปึ้งเปิดเห็นไหมครับ อยากจะปิดก็เวลาเขาคาดอยู่หน้าผากเราเราไม่ต้องไปเปิดปิดละ เราใช้แค่มือโบกขึ้นไป มือโบกลงโบกขึ้นโบกลงแค่นั้นนะครับ เห็นไหมครับ การใช้งานง่ายสะดวกครับผม ที่สำคัญตัวนี้ ตัวไฟกระพริบนะครับ ตัวไฟกระพริบก็สามารถสั่งการได้เหมือนกันตัวนี้กระพริบอยู่นะฮะ ถ้าผมอยากจะปิดใช่ไหมครับ อยากจะเปิดอ่ะเปิดไฟกระพริบ อยากจะปิดก็เห็นไหมครับ สั่งการได้ทุกฟังก์ชันทุกเมนูครับเพื่อนๆ เพื่อนๆครับ ตัวนี้เขาเคลมว่ากันน้ำได้ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ากันได้แค่ไหน มา ผมขออนุญาตแกะสายก่อนนะ โอเค มา นี่นะครับ ผมคงไม่กันแบบเอาน้ำแค่กระเซ็นใส่ธรรมดาครับ ผมทิ้งลงใน อ่ะ มันแช่อยู่สักระยะหนึ่งเลยเดี๋ยว ดูนะครับว่า ติดอยู่เลยเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ส่องในน้ำแต่ก็ไม่แนะนำให้แช่นานนะครับมันก็ประมาณสักส่วนหนึ่งมันไม่ใช่ไฟดำน้ำอะครับคำว่ากันน้ำว่ากันได้ขนาดนี้ผมก็ว่าโอเคนะ เนาะโอเคนะผมว่า สำหรับสินค้าตัวนี้ ราคาอาจจะไม่ได้ถูกเหมือนกับแบรนด์ทั่วไปในท้องตลาดเพราะเขาเป็นแบรนด์Japan Design แล้วก็คุณภาพทุกอย่างคือญี่ปุ่นออกแบบญี่ปุ่นการันตีมีรับประกันนะครับเพื่อนๆสำหรับ A&TK ตัวนี้ไฟหน้าผากตัวนี้ครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมเพื่อนๆสามารถเข้าไปที่ Shopee นะครับ search หาช็อปร้านค้าชื่อว่า RICCO Trading ครับ RICCO TRADING เข้าไปดูแล้วเข้าไปดูสินค้าที่ช็อปที่ Shopee RICCO Trading ได้เลยครับเพื่อนๆมีอะไรสงสัยสามารถ inbox มาถามเราหรือว่าถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมขอจบการรีวิวไฟหน้าผาก A&TK ตัวนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ